โอ้ เสียงรถขนหมู สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สบายดียามเช้าๆพี่น้อง อืม ครบสามคืนแล้วพี่น้อง เอาลงมาเลยไหม ฮะ แค่แน่ของเฮาปลอดภัยพี่น้องบ่มีผู้ใดลัก ตอนอันยกของแม่อาเต้น่ะก็เสียพี่น้องเอ้ยเงินในไส้น่ะเสียเบิด ของเจ๊กะเหล้าก็หาย ของแม่เต้ก็หาย ตอนยกเสาอันเสาอันนี้นะพี่น้องเอ้ย อ้าวลืมปิดไฟหลังบ้าน มีแต่ว่ามีแต่ห้องโตอยู่จะว่าเอาลงมาจะว่าบ่มีหยังเลยซะบ่จักนะพี่น้องรอลุ้นนำกันพี่น้อง ของแม่เต้เงินหายเบิดยังแค่แน่แต่ว่าทองเพิ่นบ่เสีย อุ้ย มันคือสะเงิบแนวนั้น อ้าวเสาตัวนี้คือบิดบ่ บ่ กดลงมา
โคตรครับ
อ้าวก็ ให้ได้สยามให้ได้ซะ ยามอยู่เทิงนะมันก็ต้อง ดังได้ปลดลงมาแหละ สามคืนแล้ว อย่าถิ่มได้ มีคำอีกได้พี่น้องนะ
เออสี่เหลี่ยมตัว
ฮะ
เหลี่ยมท่านที่เอามาอยู่ เงินเก้าหน้าเก้าหลังข่อยบ่มาใส่
อืม ลืม
เอาเหรียญบาทมาใส่
มันก็มาแต่ไสหั้นแหละ อันนี้ว่าเงินข้อยเองตัวนี้สิบยูโรสมมุติพี่น้อง อันนี้เงินดง อันนี้เงินแม่เขียวนี่ สองร้อยดงนี่ เงินเวียดนามพี่น้องใช้บ่ได้ได คันเจ้าของยามเองแล้วใช้บ่ได้เขาเจ้าว่าเอาไว้เป็นคนทงคนไทย
หมดเท่านี้
ก็ยังเลยเนาะ มันก็มีใบแสนพร้อมอีก อันนั้นนะ แล้วก็ในกระดาษทิชชู่น่ะก็ทองข่อยไปสิเบิดได้จั่งใดน่ะเหรียญน่ะเก็บมาให้มันเบิด อืม นี่นะกระดาษทิชชู่ห่ออยู่นะ
ไม่ใช้บ่มี
อืมก็ได้แล้วเดี๋ยวก็จะบีบกว่า โยหมอนี่ ยังว่าท้องท้องอยู่ยังบีบมันใช่มันก็แปะแปดเบิดดอก เหี่ยไปเบิดแล้วบ่จัก ยังตอนใหญ่อยู่ ฮะนี่นะ <laughs> บูนี่
หมดเท่านี้บ่
อืมก็จักแหละ อืมกระท้องอยู่เฉยๆได้จ้ะน้อยกระท้อง เก็บเล็กผสมน้อยจะไปบ่จักติเอ้ยสองจะบ่อยากเห็นทองคอยปีเสีย อืม โอ้ย
ไปแค้นแล้วคือเก่า
อืมน้อยกระทอง ยังวะสำได้วะอันนี้ จักเอียงวะ จะถามด้วยพี่น้องมันมาแต่ไส
ห้องเอ็ดเอา
ครั้ง ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
แปดร้อย
ฮะ
เอา
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง <laughs> จุดถามมาทองอยู่ในใส มันน้อยโพด แม่นทองอยู่บ่วะ กล่องสุ่มนะพี่น้องนะ บ่แม่นสุ่มในประเทศลาวนะสุ่มมาแต่ไทยเด้อพี่น้องเอ้ย แปดร้อยบาทสิบ่บ่แม่นเออบ่แม่นแปดร้อยบาทเท่าใดกระจาย ร้อยแปดสิบแปดบาทใช่บ่
มันก็ตามแบบบ่มีราคา
ฮะ
มันก็ตามชื่อไปนำขายของบ่มีราคา เอาไปไหม เอาแม่ข้างใน
ไปแล้วแล้ว ก็อุ้มดีๆหรือว่าสิมาวัดหัวข่อย จนลืมเลยจักเท่าใดว่า ก็เจ้าว่าทอง มันก็ทองมันก็เจ้าเลยเนาะ เป็นจีสอยพี่น้อง มันก็คือทองเลยพี่น้องใบมันก็บอก ทองหน่อย ใส่บ่หลายพี่น้อง <laughs> ใส่บ่หลายย้อนมันบ่มีนี่แหล้วถ้ามันมีมันรู้สิไปใส่เส้นห้าวแขนนี่เนาะพี่น้อง อืม มีหน่อยก็ใส่น้อยมันก็ทองคือกัน ยังอยู่ครบเบิดจำนวนพี่น้อง อืมเงินดงมีเขียวนี่ เงินดงเงินเวียดนาม ขวัญทงขวัญไทย คือมีแต่สามเหรียญว่ะ เหรียญสิบก็บ่มีว่าใจ มันมีเหรียญสิบนำได้ก็ใส่นะ อิฐแดงสี่พันก้อน เอามาแต่ใส่มันมีขี้ดินทรายนะ พอดีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ห่าง บ่ได้ใกล้หน้าทางปานใด กระสมกับดินเฮามันบ่นะแหละเนาะ บ่ใกล้หน้าทางปานใด ยังจักโยบว่าจะฮอดอันลักเสาแดนหน้าทาง หนึ่งสองสามสี่ เก้าสิบสิบเอ็ดพอดีสิบสองโยบ สิบสองเก้าจัง ตั้งแต่เขตเทือนหาหน้าทางครับพี่น้อง ก็ถือว่ายังไกลเติบอยู่ ใกล้ใกล้กว่าเฮือนแม่เต้อยู่พี่น้องเฮือนแม่เต้ยังว่ากำแพงกับเฮือนพอดีทิศทางเลย ไกลกว่าบ้านหลังตัวนี้อีกนี่ ไกลกว่าเฮือนหลังน้อยตัวนี้อีกพี่น้อง พออยู่ในบ่ เรานี่ก็กินข้าวเบิดก็สิอยู่เขาพุ่นละพี่น้องพู้น ม้างแล้วก็สิโยกเข้าพู้น ส่วนสังกะสีคอกงัวนี่ก็สิม้างลงไปมุงให้งัวอยู่พู้น เล้าก็สิหยับเข้าพู้น พอหยับเล้าเข้าแล้วก็บัดนี้ก็ บ่ได้บังแล้วพี่น้อง ตอนนี้มันก็ยังบ่ได้บัง มันก็ยังบ่ได้เป็นหยัง พ่อใหญ่พามม้างจ่ายลงมื้อวานนี่ จ่ายค้ำนะพี่น้อง สิขุดเทคานนะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ขุดเอาเหล็กใส่ สิได้ซื้อเหล็กอีกพี่น้อง ซื้อเหล็กมา นี่ ขุดไปแล้วนี่ ขุดเทคาน เทคานพื้น มันจั่งสิแน่น เทคานพื้นแล้วก็ก่อขึ้นมา ปูนนี่พี่น้อง ปูนนี่ยันเบิดแต่เทคานนี่แหละ ก่อแอวนี่ก็สิบ่พอซ้ำพี่น้อง ปูนสามโตนเบิดไปอั่น โตนปลายแล้วบ่โตนครึ่งเลย อ่ะพี่น้องเอ้ยสิได้ลาคลิปส่ำนี้เลยเด้อจ้า ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม ที่เป็นกำลังใจรอเบิ่งรอชมต่อไปจ้ะพี่น้อง